ไม่ว่าหนทางจะยากเย็นขนาดไหนนะครับเราก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะครับกับการเดินทางเข้าสู่ในส่วนของที่ 5 กันแล้วนะครับการทดลองสร้างบ้านใต้ดินของพวกเราครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ทางพวกเราก็ต้องผ่านพบเจออุปสรรคมากมายนะฮะน้ำที่ล้นเข้ามาในบ่อที่เราขุดนะครับมันมาจากฝั่งขวานะครับไม่ได้มาจากฝั่งซ้ายนะฮะทางด้านฝั่งขวาทั้งหมดจะเป็นตาน้ำทั้งหมดเลยนะครับขุดไปก็เจอตาน้ำแล้วนะครับหมู่บ้านผมจะแปลกอย่างหนึ่งนะครับขุดไปนิดๆหน่อยๆก็เจอตาน้ำแล้วนะฮะทั้งที่หมู่บ้านของพวกผมอยู่บนเขาแท้ๆนะฮะก็สามารถพบเจอตาน้ำได้ง่ายดายเหมือนกันในส่วนของวันนี้นะครับผมเห็นว่าน้ำมันล้นขึ้นมาได้ตลอดผมก็เลยลองให้น้องๆนะครับทำการขุดร่องน้ำนะครับเพื่อให้มันไหลเป็นทางเดียวนะครับเพื่อผมจะลองทดลองดูว่าการดูดน้ำออกจากฝั่งเดียวเนี่ยมันจะเพียงพอไหมนะฮะตรงที่น้องบอลยืนอยู่ตรงนี้ครับงานนี้ก็ต้องให้แมคโครเข้ามาช่วยด้วยนะครับแมคโครต้องอยู่กับเราอีกหลายวันเพราะว่าต้องใช้แมคโครในการปรับสภาพพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใช้รถไถไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเปียกชื้นนะครับก็ต้องให้แมคโครมาช่วยขุดนำร่องทางน้ำนะครับใช้คนขุดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าของดินมันเหนียวนะเวลาเราจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมันดูดติดเท้าเลยนะฮะเช้าวันนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะครับได้เห็นแสงแดดกันบ้างแล้วนะฮะหลังจากที่พวกเราเจอฝนกระหน่ำมาแทบทุกวันเลยนะครับแดดนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยนะฮะพอเราได้เจอแดดแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับไม่ได้เจอนานเนาะตอนนี้ทางเราก็ได้ขุดร่องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือผมต้องการให้น้ำทุกส่วนเนี่ยไหลไปอยู่ทางเดียวครับแล้วก็จะดูดน้ำออกทางเดียวนะฮะลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับน้ำมันจะเอ่อนองเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็จะทำให้เราทำงานลำบากมากขึ้นนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะทดลองครับปั๊มตัวนี้นะครับที่เขาส่งมาให้นะฮะเดี๋ยวใช้งานจริงๆนะครับส่วนการที่จะลงไปในบ่อต้องใส่รองเท้าบูทนะครับไม่งั้นไม่ได้เลยนะมีทั้งเศษหินเศษอะไรคมๆด้วยนะฮะต้องใส่รองเท้าบูทเท่านั้นนะครับทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันไปทำงานนะครับส่วนผมก็จะมาทำในเรื่องของป้ายนะครับตอนนี้ก็จะมีสปอนเซอร์หลักๆนะครับที่ส่งสินค้ามาให้เรานะก็จะมีอยู่ประมาณ 4 เจ้าก็จะมี Enlit นะครับแล้วก็มี TN Pro วัสดุ แล้วก็รวมไปถึง Philips ด้วยนะครับส่วนเจ้าหลักๆที่เราต้องติดอยู่ยอดบนสุดอยู่เสมอเลยนั่นก็คือมาซารุ Power Tool ของเรานั่นเองนะฮะป้ายตรงนี้นะครับผมจะติดให้สปอนเซอร์ทั้งหมดประมาณ 10 วันนะครับผมจะติดตรงนี้ครับตรงที่เป็นช่องลิฟต์ตรงนี้ครับเพราะผมสังเกตว่าเวลาใครมาถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปแบบเต็มบ้านเลยครับก็น่าจะเห็นแบบป้ายสปอนเซอร์ของเราบ้างเนาะส่วนสปอนของเครื่องสูบน้ำตัวนี้นะครับยังติดต่อไม่ได้ครับเขาไม่ค่อยอ่านไลน์นะน่าจะงานเยอะนะครับว่าจะขอโลโก้เขาแล้วก็ขออนุญาตเขาก็ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกันก็ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ คือแบบว่าสตาร์ทง่ายครับคือดึงทีเดียวก็ติดเลยนะครับเบาๆเลยก็สูบน้ำได้แบบว่าระดับน้ำแบบประมาณนิ่งๆเลยนะผมว่าน่าจะเหมาะกับการแบบว่าสูบน้ำออกจากนาหรือเข้านาเพราะว่าช่วงนี้ก็น่าทำนากันแล้วใช่ไหมครับน่าจะมีติดบ้านไว้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาไม่แรงด้วยนะหลักพันหนึ่งนะฮะส่วนว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับแบบชัดเจนผมบอกอีกทีแล้วกันนะขอทดลองใช้ก่อนนะเครื่องกรองน้ำของ Philips นะครับพวกเราก็ยังใช้กันอยู่ทุกวันนะครับไม่ได้ทิ้งไปไหนนะฮะและเมื่อเราทานข้าวทานน้ำเสร็จในช่วงเที่ยงนะครับรถมาส่งไม้ก็ขึ้นเขาไม่ได้ไม้นี้คือไม้ยูคานะครับผมสั่งมาประมาณ150ต้นนะครับเป็นไม้สดด้วยเนาะมันหนักนะครับคนขับเขาบอกว่ามันยากมากเลยนะครับแบบว่าขึ้นมาเขาเกือบตกเขาเลยนะฮะเขาต้องค่อยๆถอยหลังลงนะในเมื่อขึ้นเขาไม่ได้ครับผมเลยตัดสินใจเอาไม้ลงออกครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อเราจะต้องระบายน้ำหนักออกบ้างนะครับอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับคือไม้มันสดนะครับเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยนะน้ำหนักเลยค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อเราระบายไม้ออกได้แล้วครับเราลองขึ้นดูนะครับตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะฮะ ผมเองก็ยืนตากฝนนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปรอลุ้นอยู่นะครับว่าทางรถขนไม้ของเราจะขึ้นมาได้ไหมนะครับต้องลากเกียร์หนึ่งใส่กันมายาวๆเลยนะฮะผ่านมา2โค้งได้ก็มาถึงบ้านได้อย่างเป็นที่ปลอดภัยนะถือว่าต้องลงไปเอาไม้กันอีกรอบนึงนะค่อยๆทยอยขนมาแล้วกันนะครับสำหรับเที่ยงนี้นะฮะสำหรับไฟที่หลายๆคนถามมานะครับว่าผมเลือกใช้ไฟของเจ้าไหนนะก็เลือกเป็นของ
ก็ นะครับ
Enlist นะครับคือแบบว่าเจ้านี้น่าจะหลายๆคนรู้จักอยู่แล้วในเรื่องของมาตรฐานของเขานะครับในเรื่องของความสว่างผมว่าคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายทาง
แล้ว
Enlist นะครับก็ได้ส่งไฟมาให้เราแบบว่าหลากหลายรูปแบบเลยนะทางบริษัทของเขาก็ได้ส่งมาให้เราได้ทดลองใช้กันดูก่อนนะครับว่าชอบไหมถูกใจไหมนะฮะส่วนใหญ่แล้วทาง Enlist เนี่ยเขาจะส่งมาให้เราในเรื่องของไฟปักสนามแล้วก็อยู่ในภายนอกก่อนคือทาง Enlist นะครับเขามองเห็นว่าแบบผมยังไม่มีไฟที่ตกแต่งในส่วนของหน้าบ้านหรือสนามหญ้าตรงบ้านต้นไม้นะฮะเขาก็เลยลองส่งในส่วนที่ต้องใช้งานจริงๆกันมาก่อนนะฮะส่วนทางที่เป็นไฟตกแต่งของบ้านใต้ดินหรืออีกหลายๆส่วนนะครับเดี๋ยวเขาส่งตามมาให้อีกทีหลังนะวัสดุของ Enlist นะครับผมบอกว่าสุดยอดมากๆคือพลาสติกเขาแข็งมากๆเลยมันไม่กองแก๊งดีนะครับว่ามันคุ้มราคามากๆเลยนะครับกับเงินที่เราต้องเสียไปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตามสไตล์ช่องผมนะครับผมเอามาใช้งานจริงๆจังๆนะครับไม่ได้เอามาแค่รีวิวตอนนี้นะครับเราก็เจอหลายเจ้ามากๆเลยนะครับที่จะส่งสินค้ามาให้เรารีวิวนะครับก็จะบอกทุกๆเจ้าไปเลยนะครับว่าผมเอามาใช้งานจริงๆจังๆผมไม่ใช่นักรีวิวนะครับค้าที่จะมาอยู่ในช่องผมได้มันต้องใช้งานจริงได้เท่านั้นนะครับไม่ใช่เอามาแบบกองแกงกองแกงแล้วก็ให้คนที่ซื้อต่อไปมันเสียความรู้สึกอันนี้ผมไม่เอาผมจะบอกแบบนี้ทุกเจ้าเลยนะครับผมพูดแบบนี้ออกไปจากความจริงใจของผมนะครับเขาก็เงียบหายไปหลายเจ้าเหมือนกันนะคือแบบว่าอ่านข้อความแล้วก็ไม่ตอบเลยฮะหายไปเลยการที่ส่งสินค้ามาให้ผมใช้แบบนี้นะครับไม่ต้องเสียค่าช่องคือผมก็เข้าใจนะครับคนที่เป็นอินฟูเนี่ยต้องมีค่าตัวมีค่าช่องมีค่า
ผม นะฮะ นะฮะ ผม สิน พอ ครับ นะฮะ
rate ใช่ไหมครับแต่ผมไม่มีแค่สินค้าของคุณจริงใจต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็แบบว่าแบบไม่หลอกลวงอะไรอย่างนี้นะผมว่ามันก็ไปได้กันได้ทั้งสองฝ่ายนะส่วนตัวผมเองก็ถือว่าเป็นคนกลางแล้วกันนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ทดลองสินค้านั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันคราวนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วนะครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนเลือกซื้อแบบในส่วนนี้พวกเราเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับพวกผมไม่ใช่นักรีวิวนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยกับแบรนด์ต่างๆนะครับที่ส่งสินค้ามาให้เรานะครับเราอาจจะรีวิวไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขานะพวกผมเน้นใช้งานจริงๆนะครับเพราะว่าสินค้าที่ส่งมาให้เราทุกชิ้นทุกตัวนะครับจะต้องอยู่ในกล้องพวกเราอยู่เสมอนะครับแล้วก็ตลอดไปเลยนะจนกว่ามันจะพังนะพวกผมก็จะถ่ายกันอยู่แบบนี้ครับรอดูการใช้งานว่าเป็นระยะยาวได้แบบไหนมันเป็นขนาดไหนมันเป็นยังไงให้ทุกคนตัดสินใจเองเลยนะครับไม่ต้องมานั่งรีวิวสดๆเรียวๆกับพวกเราครับวันต่อวันอยู่แล้วนะครับพวกผมทำคลิปกันวันต่อวันนะฮะเช้าทำเที่ยงพักบ่ายต่อเย็นอัพคลิปให้แบบนี้ทุกวันเลยนะครับเรียวๆทุกวันแน่นอนส่วนสินค้าทุกอย่างทุกตัวทุกชิ้นนะครับที่ผมเอามาใช้งานจริงๆนะครับก็จะเก็บอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของใน
นะฮะ นะฮะ ครับ ไหน นะฮะ นะฮะ
TikTok ชื่อของผมทั้ง3ช่องทางเลยนะครับก็ทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะครับแต่ถ้าใครต้องการสินค้าก็ไปดูที่ใน
นะครับ
TikTok หน้า showcase ได้เลยนะวันนี้ก็พยายามทำคลิปให้ยาวๆหน่อยแล้วกันนะครับแต่หลายคนอยากให้ทำยาวๆก็เลยหยิบยกเอาสินค้าของแบรนด์Enlist
นะฮะ ผมเนาะ
ขึ้นมานะครับที่ผมได้ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้3วันแล้วครับผมต้อง test ก่อนนะฮะก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านเลยครับอันนี้ขนาดร่วงลงมาประมาณ3เมตรยังไม่แตกเลยไปครับเดี๋ยวไปดูการทำงานของพวกเรากันต่อฮะเมื่อรถขนไม้มาให้เราเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะนำเอาไม้ยูคานะครับที่เราสั่งมานะครับก็มาปักตามขอบบ่อทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันดินสไลด์ลงมาในตัวผมเองนะครับขาก็ยังไม่หายดีนะครับผมอยากไปลงไปทำอยากจะลงไปถ่ายแบบหลายๆมุมก็ไปไม่ได้นะฮะดินก็แฉะอีกเหมือนกันนะครับผมก็ได้ถ่ายได้แค่เป็นบางมุมเท่านั้นเองนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีแดดสลับกับฝนเหมือนกันนะครับบางครั้งแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับแต่ฝนก็ตกเหมือนกันนะฮะแบบตอนนี้เลยนะแต่ทีมงานหรือน้องๆพนักงานพวกเรานะครับก็ไม่เคยย่อท้อนะครับสู้กันกลางสายฝนเลยนะครับในตอนนี้นะครับเราก็ได้ขยายบ่อให้มันกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับอย่างข้างละออกไปสัก1เมตรนะเพราะว่าตอนแรกเราใช้ขนาด6
นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ
คูณ 8 เมตรมันพอดีเป๊ะเลยนะครับเวลาเราเทปูนหรือทำเสาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเล็กกว่านะครับก็เลยได้ให้แมคโครเขาขยายบ่อเพิ่มเติมนะฮะวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะฝนตกสลับแดดนะครับตกเบาบ้างนะครับหนักบ้างนะมีหลายรูปแบบกันเลยนะฮะจนทำให้แมคโครของเราไปไหนไม่ได้ครับติดหล่มอยู่ตรงนี้นี่เองส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกขี้ดินนะครับที่เข้าไปติดตามซอกล้ออะไรพวกนี้ยิ่งจำนวนดินเข้าไปสะสมมากเท่าไหร่นะครับมันก็เกิดความหนาแน่นมากเท่านั้นแล้วประเด็นหลักๆเลยนะครับคือขี้ดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวด้วยนะต้องใช้เวลานะครับในการเอาดินออกรวมถึงในการที่จะเอาแมคโครขึ้นมาด้วยนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะตัดมาบรรยากาศที่การทำงานในบ่อของเราบ้างเราก็ต้องทยอยลำเลียงไม้ยูคาลงไปในบ่อนะครับเอามาตั้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะก็เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากๆเลยนะครับอยากให้ผมเอาไม้มาตั้งมาแบบนี้นะฮะเพื่อเขาเรียกว่ากันดินสไลด์เนาะผมก็ทำตามคอมเมนต์นี่แหละฮะเพราะว่าพวกเราก็ไม่เคยสร้างไม่เคยทำเหมือนกันนะครับไอ้บ้านใต้ดินเนี่ยพวกเราก็จะทดลองทำให้ดูนะครับสานฝันวัยเด็กของพวกเรานั่นเองนะหันกลับมาทางด้านบ่อปลาของเราบ้างนะครับเมื่อเวลาเราสูบน้ำออกน้ำขุ่นๆเนี่ยทำให้บ่อปลาของเราขุ่นเลยนะครับออกซิเจนไม่มีเลยก็พอดีมีปั๊มอยู่ตัวเดียวนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะตอนนี้ปลาเริ่มลอยแล้วนะครับเหมือนขาดออกซิเจนเนาะก็เลยต้องเปิดปั๊มแบบนี้ไว้นะครับเพื่อแบบให้ไม่มีออกซิเจนอยู่ในบ่อบ้างนะครับตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยแล้วกันนะก็ต้องมาลุ้นในวันพรุ่งนี้ฮะว่าปลาจะลอยขึ้นมากี่ตัวนะครับเดี๋ยวอาจจะรักษาได้ทันก็ลุ้นกันเอาฮะตัดมาทางบ้านใต้ดินของเราต่อนะครับเมื่อเราไล่วางไม้ยูคาเสร็จแล้วเราก็เอาแมคโครฮะช่วยกดนะครับส่วนทางด้านของโคนของไม้ยูคานะครับเราก็ใช้เลื่อยโซ่ของมาซารุนะครับในการตัดให้มันแหลมนะฮะพวกเราใช้เลื่อยตัวนี้มาน่าจะประมาณเกือบ2
นะฮะ นะฮะ เนาะ นะฮะ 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 นะครับ นะฮะ เลยนะฮะ ผม ก็ฮะ นะฮะ
เดือนนะครับโดยที่เราไม่ได้ลับใบไม่ได้เปลี่ยนใบไม่ได้อะไรเลยก็ยังถือว่ายังตัดเข้าอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ค่อยคมแล้วนะฮะส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องของใบนะครับที่มันยืดนะครับของเลื่อยโซ่เนาะที่แบบว่าเพิ่งสั่งซื้อไปใหม่ๆนะครับแล้วก็แบบเฮ้ยมันยืดไวอะไรประมาณนี้ทักหามาซารุได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาเคลมทางมาซารุเนี่ยเขาค่อนข้างจะดูแลลูกค้าแบบดีมากๆเลยนะอะไรที่มันใช้ไม่ได้อะไรที่เอาไปแล้วแบบมันยืดไวมันพังไวเขาเคลมให้หมดเลยนะฮะในตอนนี้ที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุนะผมยังไม่เจอปัญหาใดๆเลยนะครับแม้กระทั่งตัวเลื่อยโซ่เองนะครับผมก็ยังไม่มีอาการของยืดแบบว่าจนมันหมุนปรับไม่ได้เลยแต่ก็อาจจะมีบางท่านนะครับที่เอาไปแบบยังไม่เคยทดลองใช้เลื่อยโซ่มาก่อนอะไรแบบขันตึงเกินไปมากกว่าจนทำให้โซ่เนี่ยมันยืดเร็วขึ้นนะครับตรงจุดนี้นะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทางมาซารุเคลมให้หมดเลยนะฮะขอขอบคุณทางมาซารุเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ช่วยดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะฮะเพราะว่าหลายๆคนนะรู้จักมาซารุแล้วก็ช่วยอุดหนุนมาซารุส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากช่องผมเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเมื่อลูกค้าที่สั่งซื้อของมาซารุไปนะครับติดปัญหาตรงไหนอะไรแบบไหนเนี่ยโทรหรือทักมาซารุได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะฮะเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะทางมาซารุเขายินดีบริการหลังการขายอย่างเต็มที่อยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้เลยนะฮะตัดมาทางในส่วนของป้ายที่ผมบอกไว้ว่าผมจะเอาป้ายสปอนเซอร์ติดไว้ตรงข้างลิฟต์ของเรานะฮะเพื่อแทนคำขอบคุณนะครับเมื่อเขาเห็นคุณค่าของเรานะฮะเราก็เห็นคุณภาพของเขาเช่นกันนะครับต้องขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะฮะเจ้าแรกเลยนะครับมาซารุนั่นเองนะฮะมาก็จะเป็น
เลย ให้นะฮะ นะฮะ ความ แต่ ฮะ ฮะ มา
NT Pro วัสดุนะครับอยู่แถวอยุธยานะร้านใหญ่มากๆเลยนะครับไลฟ์สดขายของด้วยใน TikTok นะถัดมานะครับก็เครื่องกรองน้ำดีๆอย่าง Philips นะรวมไปถึงอุปกรณ์ไฟที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าง Enlist นั่นเองนะครับขอบคุณทุกๆคนอย่างใจจริงเลยนะครับสินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยนะก็ยังเหลืออีก2ป้ายนะครับผมตอนนี้ก็ยังว่างอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสินค้าตัวไหนหรือแบรนด์ไหนจะเข้ามาอยู่ใน2ป้ายนี้ให้เต็มนะก็ส่วนใครที่อยากสนับสนุนเป็นสปอนให้เราสำหรับการสร้างบ้านใต้ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นหินดินทรายเครื่องใช้ภายในเหล็กเหล็กอะไรพวกนี้เรารับหมดเลยนะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นป้ายไว้ให้ด้านหลังตรงนู้นครับจนกว่าจะจบงานเลยนะมาร่วมสร้างฝันไปกับพวกเรานะครับกับการทำไปเรื่อยไม่มีสาระของพวกเรานะมาร่วมเดินทางไปกับพวกเรานะครับในการสานฝันวัยเด็กนะฮะการสร้างบ้านใต้ดินนะครับที่หลายๆคนอยากมีนะครับเหมือนบ้านต้นไม้นะและตัวผมเองก็เข้าใจนะครับการที่เราจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยพวกเราเองก็ต้องพบเจออุปสรรคมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นด้านของสื่อโซเชียลนะครับหรือคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่บอกว่าเราไม่สามารถทำได้นะฮะแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในตอนนี้นะครับแต่พวกผมเองก็ไม่เคยท้อและไม่เคยถอยและก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดทำเลยนะครับนิทานของพวกเรานะครับคือต้องการสานฝันวัยเด็กให้เกิดขึ้นเป็นจริงให้ได้นะไม่ว่าพวกเราจะเจออุปสรรคต่างๆมากมายนะครับพวกผมก็ไม่เคยท้อเหมือนกันนะเพราะว่าพวกเรานะครับมีผู้ติดตามที่น่ารักนะฮะมีคอมเมนต์ที่แบบคอยให้กำลังใจเสมอนะรวมถึงคำแนะนำอะไรต่างๆนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆจากใจจริงครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับพวกเราจะเริ่มทำโครงสร้างกันแล้วนะกำลังใจของพวกเรานะครับคือผู้ติดตามที่มากขึ้นนะฮะใครที่รับชมเราอยู่นะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าฟีดมันจะหายไปไหนนะฮะชื่อพวกเราจำง่ายมากๆเลยนะครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระสามารถ search ได้หาได้เลยนะพวกเราทุกๆคนนะครับทีมงานทำไปเรื่อยไม่มีสาระนะครับขอบคุณจากใจจริงมากๆเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าบ้านใต้ดินจะสำเร็จหรือไม่นะครับก้าวเดินไปพร้อมๆกันครับกับเด็กบนเขาอย่างพวกเรานะฮะที่ไม่มีแม้กระทั่งความรู้เลยนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะพวกเราก็จะตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดเลยนะฮะไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผม
รักฉันรักฉันเถิดนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีโปรดเลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ